สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ขอไพ่พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุม อืม โอ้ ราชินีถือดาบค่ะ ราชินีถือดาบเนี่ยนะคะ เป็นภาวะของความเป็นผู้นำสูงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นราชินีเป็นผู้หญิงก็ตามที แต่ตอนนี้ภาวะของคุณเป็นมีความรู้สึกที่ว่าคุณ ไม่ได้ยึดติดนะ กับเรื่องความรักความสัมพันธ์ พลังงานของพวกคุณตอนนี้คือเป็นพลังงานที่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ พอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ ยอมรับสภาพกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะคะ แต่คุณถือดาบ อย่าลืมว่าราชินีถือดาบ เขาถือดาบนะ ก็คือว่าแต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมา คุณเองก็พร้อมที่จะต่อเขากลับไปเหมือนกัน คุณจะไม่ให้ใครมาทำคุณฝ่ายเดียว คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกุมลัคนากุม โอเคค่ะ สองสามไม้เท้า อ่ะ The Lover บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนจะต้องเกี่ยวดองกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องธุระต่างๆก็ตามนะคะ บางคนคุณคุยกับชาวต่างชาติมีการต้องคอยสอนภาษาอังกฤษ หรือว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแลกวัฒนธรรมอะไรกัน ก็เลยทำให้คุณจะต้องคุยกันนะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ แล้วก็ The Lover มันมีความรักซ่อนอยู่ตรงนั้นตลอดในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ มันยังมีความรักที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ตลอดนะคะ อ่ะ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างจ๊ะ สองดาบ แต่ความชัดเจนยังไม่มี จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาด้วยและตัวคุณด้วยเริ่มไว้ตัว คุณก็ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีไหม จะใช่หรือเปล่านะคะ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกนะคะ อ๋อ โอเค ห้าไม้เท้าค่ะ มันเป็นความลังเลของเขาด้วยนะคะ มันเป็นความลังเลของเขาด้วย ไม่ยอมชัดเจนอะไรกับคุณ แต่บรรยากาศของความรักมันอยู่รอบๆตัว สามารถจับต้องได้ มันมีความสุข แต่เรื่องสถานะมันยังไม่มีอะไรที่มันแบบจะชัดเจนได้นะคะ อาจจะมีการแบบเขาเองอาจจะลุกขึ้นมาลังเล พูดอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า อ้าว มีความรู้สึกอะไรแปลกๆไปหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆคุณพูดจาอะไรแบบนี้นะคะ อือฮึ บางคนบางท่านถ้าคุณเป็นคุณคุยกันแล้วอยู่ไกลนะคะ เขามีภาวะน้อยใจอะไรเกิดขึ้นบางอย่าง หรืออาจจะมีการพูดจาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไป นะคะ เขาเริ่มไม่ได้มั่นคงเหมือนเราแล้ว นะคะ อือฮึ อ่ะ คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ ไพ่ The Sun อืม โอเคไพ่ The Sun มันเป็นสภาวะของความสัมพันธ์ที่อยากมีกันและกันอยู่นะ เขาก็อยากมีคุณ คุณก็อยากมีเขานะคะ ขอดูต่อสิ Six of Cups ค่ะ โอ้ โอเค ในทางบางท่านบางคนค่ะ คนคนนี้เป็นคนเก่าหรือเปล่านะคะ เป็นคนเก่า แต่ดูแล้วเขากลับมาไม่ยอมชัดเจนนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน แต่มีอีกกรณีหนึ่ง คุณมีใครอยู่แล้วคนหนึ่ง แต่คนเก่าดันชอบกลับเข้ามาแทรกกลางตลอดเวลา วนเวียนตลอดเวลานะคะ คนนี้ วนเวียนอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ คุณเองก็สับสนว่า เอ๊ะ จะเอายังไง จะแบบไหนกันแน่นะคะ อืม ไพ่สิบเหรียญ ความสัมพันธ์นี้บางคนคบกันนานนานมากแล้ว ไปไปมาๆกันหลายๆรอบแล้ว เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดีนะคะ แต่ทุกๆครั้งที่พวกคุณกลับมาหากัน เขาคนนั้นก็พยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แบบว่าเอาความสุขมาให้ พาไปกินข้าวดูหนัง ทำให้คุณรู้สึกดีๆ แต่ก็หายไปอีกนะคะ อืม เพราะอะไรหรอ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาชินมากกับการที่หายไปกลับมาก็เจอคุณอยู่นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ตลอด และทำให้พวกคุณมีโอกาสที่กลับมาบรรจบกันยากเหลือเกินนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณมีโอกาสที่กลับมาบรรจบกันยากเหลือเกินนะคะ ไม่ตอนช่วงเขามีแฟน คุณก็มีแฟนสลับกันอยู่ไปอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ไม่ได้กลับมาคุยกันคบกันจริงสักทีเดียวนะคะ ส่วนตามสถานการณ์ทั่วไปมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ไม่มีอะไรชัดเจนมองถึงอนาคตไม่ได้นะคะ มองถึงอนาคตยังไม่ได้ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนิดนึงนะ คุณเป็นแค่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่มีเหตุ เพราะว่าใครตั้งครรภ์มีลูกนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้ตอนนี้พวกคุณหา อันนี้บางคนบางท่านนะ หาหาสถานการณ์ที่ให้มันลงตัวให้ได้นะคะ แล้วน่าจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่คนของคุณคนของเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แต่ดันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คุณกำลังช่วยกันคิดแก้ปัญหาอยู่ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนหมอพยายามจะอ่านให้กว้างที่สุดนะจ๊ะ อืม อ่ะ ต่อค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุม โอเค เขาคิดไม่ตกกับเรื่องนี้นะ ว่าจะต้องทำยังไงดีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเขาเขาไม่ ไม่ใช่ว่าเขาเขาแบบสบายใจ ไม่นะ เขาก็เครียดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หาทางแก้ไข เนี่ยภาวะรักสามเศร้าในบางท่านบางคนนะคะ เขาก็คิดอยากหาทางแก้ไข แต่มันแก้ไขไม่ได้ เพราะว่า มันมีความสัมพันธ์อีกคนนึงเข้ามา ที่เขาก็จะต้องจัดการเหมือนกันนะคะ ทางฝั่งนึงก็ไม่ยอมอีกฝั่งนึงก็เกิดเหตุเหตุการณ์อะไรต่างๆ มาแล้ว ทุกวันนี้เขาเลยทำได้แค่เพียงรับผิดชอบคุณโดยการที่ยังให้คุณยังยังยังอยากยังให้คุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ อืม The Star พนักกุชาวราศีกุมลัคนากุม เขาอยากจะเยียวยาความรู้สึกของคุณอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เขามองว่าคงเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้เท่านี้ เขาคิดยังไงกับคุณอีก เขารักเขาชอบอะไรไหมนะคะ มันเป็นความความรู้สึกดีความรักที่ยังมีอยู่ แต่ถ้าแต่ถ้าวันหนึ่งมันมีเหตุที่จะต้องปล่อยคุณไป เขาก็คงต้องปล่อย แล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่ควรจะต้องรับผิดชอบ ให้มันเสร็จสิ้นลุล่วงไปแค่นั้นนะคะ ภาวะของเขาตอนนี้คือเหมือนคนที่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเอายังไงกับชีวิตนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ อันนี้อ่ะทีนี้มีอีกกรณีหนึ่งถ้ากุมไปทำอะไรเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เขากำลังน้อยใจอยู่กับกับคำพูดของคุณ คุณมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าน้อยใจนะ บางทีเขาต้องการกำลังใจแต่คุณไม่เคยให้เขาเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลานะ เพราะมันก็ไม่ได้มองถึงอนาคตอะไรได้ไกลนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุม แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมจ้า เจ็ดถ้วย โอเค โอเค อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย โอเคสามถ้วย โอเค Strength อืมบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ The Tower อ่ะ เนี่ย เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หนึ่งเหรียญ ใบสุดท้ายค่ะ สี่เหรียญ โอเคค่ะ สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะเริ่มช้าลงในเรื่องของสถานการณ์ ทุกอย่างจะเงียบ จะช้าลง จะคุยกันน้อยลง ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ เหตุเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่มันมีหลายคน หลายเยอะ มีคู่แข่ง มีหลายคนเยอะนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยทำให้คุณกับเขาคุยกันน้อยลง ช้าลงนะคะ อือฮึตัวคุณเองก็เหมือนกันนะ ชาวราศีกุมลัคนากุมจะมีใครเข้ามาทำให้คุณคุยแก้เหงาในระหว่างที่เขาเงียบไปหายไปนะคะ อืม แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะกลับเข้ามา กลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามาแล้วก็ อยู่ๆเขาก็จะกลับเข้ามาพูด เอ่อ พูดคุยกับคุณค่ะ ยกประเด็นนู้นประเด็นนี้มาคุยกับคุณ โดยที่คุณอาจจะตามอารมณ์เขาไม่ทันนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ว่าในปากนี้นะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่ม drop ลง คุณเองจะเริ่มไปคุยกับคนใหม่ แต่พอเริ่มคุยกับคนใหม่สานสัมพันธ์ได้ดี เขาเองก็จะกลับมาวนเวียนกับคุณ เหมือนจะเอาคุณคืนนะ เหมือนเขาจะเอาคุณคืนไปนะคะ มาด้วยเรื่องแบบ โอ้ย มันเจรจา มาพูดจาดีทำให้คุณรู้สึกดีเลยนะคะ กลับมามอบความสุข อีกครั้งหนึ่งให้กับคุณ นะคะ กลับมามอบความสุขให้อีกครั้งหนึ่ง แต่ไพ่สี่เหรียญมีเกณฑ์ว่าเขาอยากกักคุณเอาไว้ไง เขากลับมาเนี่ย นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีค่าเขาแหละตอนนี้ เขาต้องการกลับมาเอาคุณไว้ นะคะ อ่า อันนี้อีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณอยู่ของคุณนิ่งๆอ่ะ มีเกณฑ์ที่คนเก่าที่คุณคุยอยู่แล้วเขาหายไป เขาจะกลับเข้ามา จะกลับเข้ามาในชีวิตครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะมาเลี้ยงข้าว อาจจะมาดูแลนะ แต่ว่าก็หายไปอีก นะคะ อืม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะมีเหตุการณ์กระทันหันที่เกิดขึ้นก็คือว่า อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณมีเหตุที่จะต้องทะเลาะกับคนรักของคุณด้วยเรื่องของการเงิน แล้วคุณก็จะ convert ใส่กันค่ะ เงียบใส่กันเลยต่างคนต่างรักตัวเอง นะคะ แต่ในขณะเดียวกันที่พวกคุณมีปัญหากัน จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางเป็นคนเก่าของใครคนหนึ่งนี่แหละ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ โอเค หมอพี่มาอ่านให้กว้างที่สุด อ่ะ เรื่องการงานกันบ้าง การงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ หนึ่งดาบค่ะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจใช่ไหม แล้วมันตัดสินใจยากมากนะคะ คุณต้องค่ะ งานการของคุณในช่วงนี้ค่ะ คุณแบบมันเหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้คุ้มกับค่าตอบแทนที่รู้สึกว่ามันไม่ success นะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เจ้านายมอบหมายงานให้ต้องมาตัดสินใจอะไรเรื่องใหญ่ๆนะคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเต็มทน นะคะ แต่ไพ่บอกว่าอีก ไพ่บอกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ คุณเป็นดั่ง The Magician คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ เรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็จะมีใครคนนึงมาช่วยคุณไว้ด้วย ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จะมีคนมาชี้ทางสว่าง มาบอกมาให้คำแนะนำกับคุณว่า ทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ ไปในทิศทางนี้สิ นะคะ อืม ตอนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานค้าขายออนไลน์เหนื่อยมากนะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก แต่ไพ่แนะนำว่าให้คุณ ต้องลอง หาพื้นที่ขายใหม่ๆ เช่นคุณไลฟ์แต่ Facebook อย่างเดียวเลย คุณต้องเปลี่ยนที่ไลฟ์ เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างอะ Shopee Lazada แอปพลิเคชันอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลย นะคะ ต้องหลากหลาย อือฮึ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับการเงินของชาวราศีกุมและลัคนากุมค่ะ การเงิน เห็นไหมล่ะ เงิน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  อีกสองใบจ้ะ เรียบร้อยเลย การเงิน คุณจะมีเงิน คุณจะได้เงินมาค่ะ จากทักษะฝีมือของคุณ จะมีจ็อบพิเศษเข้ามาเป็น second job ทำให้คุณมีงานเข้ามา ทำให้คุณมีเงิน มีเงินเข้ามานะคะ อือฮึ งานค้าขายออนไลน์ก็ดีนะเนี่ย นะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะแบบ จะดีขึ้น คุณจะได้เงินจากงานค้าขายออนไลน์ หรือว่าแม้กระทั่งคุณไม่ได้ทำงานค้าขายออนไลน์ คุณมีงานประจำอยู่แล้ว ถ้าคุณเอาของเก่าหรือว่ากระเป๋าเก่าๆ เสื้อผ้าเก่าๆ รองเท้าเก่าๆไปขาย ก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ทำอาชีพเกษตรกรนะคะ ใบนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรนะ นี่หมอขอพูดนิดนึงนะคะ ผลิตผลอะไรต่างๆเนี่ย ยัง คุณมีเกณฑ์มีปัญหา มีปัญหาเรื่อง มีปัญหาเรื่องของต้นทุนหรืออะไรบางอย่าง ต้องระวังให้ดีนะคะ ต้องระวังให้ดี อือฮึ ผลผลิตจะมีการเติบเจริญเติบโตช้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ต้องระวังให้ดีนะ อืม คุณต้องอดทนนิดนึงนะคะ ของเกษตรกรนะคะ อ่า ส่วนถ้าใครทำงานที่โดดเด่นทางด้านเฉพาะทางหรือฝีมือ เช่นคุณทำงานฝีมือ คุณเป็นนักดนตรี คุณเป็นนักร้อง คุณเป็นอะไรที่ งานที่คุณแบบทำได้คนเดียวและเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาจากงานตรงนั้นเยอะ นะคะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์นะ ใครทำงานเกี่ยวข้องกับการสื่อสารคุณก็จะได้ อันนี้อีกกรณีนึงสำหรับ เรื่องการเงิน ก็มีเหตุที่คุณจะได้เป็นงานจ็อบที่สอง เช่นแบบ ได้รับการว่าจ้างไปสอนภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่เก่งทางด้านนี้คุณจะหางาน จ็อบพิเศษตรงนี้ได้ แล้วจะมีเงินเข้ามาอีกนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่มี ไม่มี เพราะไพ่สามใบนี้ออกมาตั้งแต่สองไม้เท้า แปดเหรียญ เจ็ดเหรียญ เป็นเรื่องของความสามารถของ เป็นเรื่องของการหาเงินจากความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ นะคะ อืม แล้วก็บางคนรอคอยเงินก้อนหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ อ่ะ นี่ในบางคนบางท่านนะ โอเคจ้ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่คนโสดค่ะ คนโสด ชาวราศีกุมลัคนากุม คนโสด ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ โอเค โอ้สิบไม้เท้า คนเก่าลืมไปเลย คนเก่าต้องต้องลืมไปเลย เขามีเกณฑ์กลับมา แต่เขาก็ยังไม่จริงจังกับคุณอยู่ดี ตอนนี้ไพ่บอกว่าอย่าทุกข์อย่าแบก ถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตก็อย่าไปพึ่ง ดูให้ดูดูเขาให้ดีๆก่อน ว่าเขากลับมาเขาพยายามทำเพื่อเราแค่ไหนนะ นะคะ แค่ไหนกันที่คุณทำเพื่อเรา นะคะอืมส่วนตอนนี้มีใครแบบไหนที่จะเข้ามาหาคุณบ้าง มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนอายุมากกว่า เข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ มีเกณฑ์ที่เป็นคนอายุมากกว่าเข้ามาหาคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอเขาจากการที่คุณได้รับความช่วยเหลือจากเขานั่นแหละ ไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อทีนี้เรื่องสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าจะแนะนำอะไรเอ่ย อืม โอ้โห คุณคิดว่านี่มันคือรักแท้ แต่รักแท้คุณต้องใช้ความอดทนพยายามอย่างมากนะคะ ไพ่สี่ถ้วย อือฮึ ความสัมพันธ์ตรงนี้ของชาวราศีกุมและลัคนากุมกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้มันจะโอเคขึ้น เขาจะเริ่มเข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณมากขึ้น ในบางครั้งเท่านั้น บางช่วงเท่านั้น คนคนนี้ใช้ชีวิตตามอารมณ์นะคะ ต้องดูนิดนึงนะ อืม แต่นี่อีกกรณีหนึ่งนะกุม ถ้าคุณ มันมีเกณฑ์ที่ที่คุณ คุณคุยกับใครคนหนึ่งอยู่อะแต่คุณไม่ได้ชอบเขาหรอก แต่คุณแค่คบเขาไว้ดีกว่าไม่มีใครคบใช่ไหม สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เป็นคนดีนะ นะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะ อืม อ่ะ โอเค ต่อกันที่ คือตอนนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมของสถานการณ์ไม่ชัดเจนเหมือนกับประมาณว่า คุยกับคนที่ชอบ แต่เขาก็ยังไม่ยอมใช่กับเรา ส่วนคุยกับคนที่ไม่ได้ชอบมาก แต่เขาดันอยากมาใช่กับเรา อยากมาแบบเป็นตัวจริงของเราอะไรเงี้ย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ Easy Don't It นะคะ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีน ลัคนามีน นะคะ สองเหรียญ คุณมีเกณฑ์ละหองละแหงกันค่ะ แต่ว่า ไม่เลิกลาหรอกนะ ละหองละแหงก็จริง แต่ไม่มีเกณฑ์เลิกลาอะไรนะคะ แต่ว่า มันมีภาวะเหมือนดาวตลอดเวลาเลยอะดิ่งดิ่งกันเนี่ยใช่ไหม ในช่วงนี้นะคะ หันหลังใส่กันบ้าง นะคะ เขาเป็นน้ำ คุณเป็นหิน อย่างเงี้ย ไม่ใช่ไฟนะ คุณมีภาวะที่เหมือนกับแบบ เย็นเย็นนิ่งๆใส่กัน ไม่ได้ด่าไม่อะไรกัน แต่ก็แบบ เหมือนนิ่งๆใส่กัน ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมี passion ในช่วงนี้ นะคะ ไพ่แนะนำว่าบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยไปบ้าง The Fool ต้องปล่อยไปบ้าง เช่น ต้องมีพื้นที่ให้พื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง เขาก็มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา คุณก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ เนี่ยจะตัดใจไปจากกันตลอดเลยนะคะ ไม่เอาแล้วมันยากจังเลย มันเหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อืม นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนี่เป็นดวงทั่วไปนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ โอเค โชคดีนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ ทุกคน และแอดไลน์มานะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ